สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับ ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยวะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTv และในวันนี้เรามาอยู่กับ FiveM กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้กูก็จะติดหล่อไปไหนวะเนี่ย <laughs> ดูการแต่งตัวดิ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปหนึ่งวันผมทำอะไรบ้างใน จี ที เอ นะจูจะเรียก จี ที เอ เดี๋ยว FiveM ดีช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่ามันอันเดียวกันนั่นแหละเออก็คือผมจะทำอะไรบ้างครับในนี้ง่ายๆเลยหลักๆแล้วก็คือทำงานนะครับทำงานพวกเนี่ยแหละกล้วยไข่นมแล้วก็เอาไปโพตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาขายตรงนี้ไม่ก็เอาไปขายให้หมอนะครับไม่ก็ออกไปทำงานเครื่องนะครับนี่งานเครื่องเอามาโพเครื่องแล้วก็เอามาขายโอ้ซึ่งมันก็วนลูปอยู่แบบนี้นะครับแต่ผมว่ามันก็เพลินดีนะเพราะว่าแม่งไม่มีอะไรทำไว้มันก็เลยเพลิน คือแบบผมก็มีเป้าหมายของผมแหละเป้าหมายผมคืออยากที่จะหาเงินเยอะๆนะครับอยากที่จะแบบมีเงินเหลือกินเหลือใช้ในประเทศนี้แหละเออผมจะไม่ไปไหนหรอกแล้วก็ผมคิดว่าเป้าหมายใกล้ๆของผมเนี่ยก็คือการเก็บเงินไว้ซื้อรถบรรทุกเอาไว้ทำงานครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งไปซื้อรถคันนี้มาด้วยเนี่ยคันนี้แหละสีชมพูคันนี้แหละราคามันไม่แพงนะครับราคามันแค่ห้าพันเอง แต่ว่าผมได้ทำการซื้อคงซื้อเครื่องนะครับแล้วก็เอาไปให้ช่างจูนเนาะก็คือกล่องจูน หกหมื่น ค่าจูนอีก หกหมื่น นะครับรวมๆแล้วคันนี้ก็แต่งไปประมาณ สองแสน กว่าๆเลยนะครับทุกคนโอ้โหแบบเงินเกลี้ยงเลยครับเงินตอนนี้ผมเนี่ยเหลือ แปดหมื่น เองนะในตัวเหลือ ห้าพัน นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่จนมากเลยตอนนี้รถบรรทุกผมเล็งไว้คัน สามแสนสามหมื่น นะเดี๋ยวต้องหาเงินอีกนานเลยแหละเดี๋ยวนี้ผมก็จะไปทำงานให้ทุกคนดูนะครับก็คืองานเก็บกล้วยเก็บไข่เก็บนมนั่นเองนะคันนี้บอกเลยว่าโคตรแรงนะจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆอืมไปแล้วผมลืมเพิ่มเสียงในเกมมาโทษที เวลาผมเล่นผมก็ไม่ค่อยจะเปิดเสียงในเกมหรอกครับ โอ้ยถนนก็ค่อนข้างที่จะลื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะ เชดมีกระบะซิ่งด้วยว่ะทุกคนโคตรเท่อะนี่แหละผมอยากได้คันนี้แหละเออแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แค่มองไปก่อนเป้าหมายของผมยังอีกยาวไกลครับผมว่าเดี๋ยวผมจะทำการเก็บกล้วยนะครับมีบัตรทำงานหรือเปล่าวะตรงนี้ไม่มีแน่นอนโอเคใช้ไปก่อนเลยบัตรทำงานหนึ่งวันนี่ครับเก็บไปจนมันครบเอ่อกี่อันวะร้อยยี่สิบอันครับเก็บกล้วยร้อยยี่สิบอันนมอีกร้อยยี่สิบแล้วก็ไข่อีกร้อยยี่สิบนะครับเนี่ยประมาณนี้แหละเราก็เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับมันเล่นแบบเพลินๆดีอะเนาะเออไม่รู้จะทำอะไรก็นี่ครับคือทำไมผมถึงมาเล่น FiveM นั่นหรอครับเพราะว่าผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วเกมอื่นมันก็มันก็เล่นจนเบื่อหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวสักพักผมก็อาจจะเบื่อเกมนี้ด้วยก็ได้มั้งเออแต่ก็ไม่น่าหรอกนะเพราะว่าเป้าหมายมันยังอีกยาวไกลเลยก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะผมก็จะไปลองเล่นดูนะครับถ้าถูกใจก็ว่าจะเอามาอัดคลิปเลยนะแล้วเราตัดภาพไปตอนที่ฟาร์มเสร็จกันเลยนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บกล้วยเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานเลยประมาณอ่าไม่เกินสิบนาทีหรอกครับทุกคนเออ ต่อไปผมก็จะไปเก็บไข่ต่อเลยพื้นที่ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะอุ้ยแต่ว่ารถเขาสวยจริงว่ะอยากได้อ่ะไปขอเขาได้ไหมเดี๋ยวไปขอ <laughs> ไม่ใช่ละดูว่าเป็นแรงบันดาลใจไว้ก่อน เฮ้ย จะหมุนได้ขนาดนี้วะ นี่มาถึงแล้วครับผม ใกล้ๆกันเลย นี่ก็จะเป็นไก่นะครับ เต็มเลยนะ โอเค เราต้องไปเก็บไก่เพื่อที่จะได้ไข่ แทบมองไม่เห็นไก่ทุกคนมืดมากเลยฝนตกด้วย ผมไม่ชอบเลยฝนตก มันทำให้ง่วงนอนตอนเล่นเกมอะเออ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมได้ทำการเก็บไข่เสร็จเลยนะครับ
Two thousand years later.
มองไม่เห็นเลยเว้ย ดูดิ ไก่อยู่ไหน <laughs> แล้วไก่มันตัวนิดเดียวนี่ไง มองแทบไม่เห็นอะไอ้เชี่ยจะทันไหม ลืมดูเวลารถ รถจะลบ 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 ลืมดูเวลาเลย ความเพลินไปหน่อยขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวรถลบ <laughs> เกือบ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการโพไข่ เอ้ยไม่ใช่โพดิ เก็บไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนมที่อยู่ข้างบนตรงนั้นนะครับ แล้วทำไมต้องเดินวนด้วยวะ ก็ใช้เวลาประมาณหกนาทีละมั้งประมาณนี้ ผมจะเก็บนมง่ายๆนะครับ นี่ เก็บง่ายๆ <laughs> เดี๋ยวชนเอาไว้ก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าผิดกฎหรือเปล่านะ ถ้าผิดกฎก็ฝากเตือนด้วย จะได้ไม่ทำอีก <laughs> เก็บนมแบบนี้เลย ตีลังกาไปฮึบ นี่ เป็นไง รอเลย เดี๋ยวผมจะพุ่งเหลาโชว์นะทุกคน พุ่งเหลาเป็นไง เท่ปะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ฟาร์มนมเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวผมว่าจะไปถามเจ้าของรถกระบะดูครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนเสื้อดำหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ เออพี่ชายครับพี่ชาย พี่เป็นเจ้าของรถกระบะหรือเปล่า เขาซื้อกันเท่าไหร่เหรอครับคันนี้
อ๋อไม่ทราบเลยครับ
อ๋อ
มันเพราะว่ามันเอาไปคราฟกล่องสุ่มกระบะครับแล้วก็แล้วก็สุ่มเอามีไททันมีรีโวมีดีแม็กตัวนี้
อ๋อ ขอบคุณมากครับผม
น่าจะหกแสนแปดแสนอะไรประมาณนี้มั้งครับไม่มั่นใจเหมือนกันอยู่ที่แบบของแต่งอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห อ๋อขอบคุณครับ
แต่ถ้าไม่ก็เก็บกุญแจครบอะครบห้าสิบดอกแล้วก็ไปคราฟกล่องสุ่มเอาอะครับ
อ๋อ โอเคครับ ผมเพิ่งได้ยี่สิบดอก
ครับ
มันได้รถอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันไม่มีเกลืออย่างอื่นใช่ไหม
ใช่กุญแจก็ห้าสิบดอกได้กล่องสุ่มกระบะเก้าสิบเก้าได้แรปเตอร์มั้งครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ โอ้แบบนี้นี่เองต้องเอาไปสุ่มกล่องครับ โอเค โอเค เอ้ย ไม่ใช่ดิ พูดอะไรของคุณเนี่ย ต้องเอาไปคราฟกล่องสุ่ม เออ สุ่มกล่องคราฟอะไรวะ <laughs> โอเค ตอนนี้นะผมก็ทำการเก็บนมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ เดี๋ยวดูเวลาก่อน อ๋อ ตอนแรกมันมีอยู่กี่นาทีวะ เก้านาทีมั้ง ถ้าตอนนี้สิบห้า น่าจะประมาณหกนาทีกว่าๆเลย ก็รวมๆแล้วสามอันเนี่ย เราใช้เวลาฟาร์ม ถ้าตีกลมๆเผื่อๆไว้ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เออ เผื่อๆไว้นะ ประมาณยี่สิบนาที เดี๋ยวผมเช็ดรถหน่อย รถผมเลอะนะครับ เช็ดรถตอนฝนตก ก็รวม ถ้ารวมเอาไปโพอีกก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้ารวมเอาไปขายด้วยนะ เออ เอาง่ายก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ถ้าเราเอาไปโพนะครับ แล้วก็เอาไปขายในเมืองอีก ก็นั่นแหละครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าใครทำเร็วๆก็ยี่สิบนาทีนิดๆนะครับ อันนี้ผมพูดเผื่อไว้ไง ที่จริงแล้วมันไม่ถึงหรอก แต่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปโพกันนะครับผม โพก็คือ process นะครับ ก็คือการแปรรูปนั่นแหละ เออ เพื่อที่จะเอามันไปขายได้นะ ผมก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกว่าผมจำทางไปได้แล้วนะ เออ ไปเป็นสิบสิบรอบแล้ว จำทางไม่ได้ก็แปลกนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เซียนเลย ขับไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีเลยนิดหน่อยเพราะว่ารถแรงไปหน่อยนะครับโทษทีโทษที <laughs> ดูครับทุกคนรถมันโคตรแรงอ่ะ ดูน่าจะคุ้มอยู่แล้วมั้งเอ่อสองแสนกว่าที่เสียไปคุ้มเลยเนาะ วิ่งได้สองร้อยนะครับ แต่ว่ารอบต้นเนี่ยมันค่อนข้างเร็วเลยนะโอ้ยฝนตกถนนลื่นซะด้วยน่ากลัวชิบหายเลยนี่เราต้องขึ้นไปทางนี้แหละ ลัดไปเลยลัดไปแม่มเลย ปึ๊บ นี่มันจะได้ขึ้นง่ายๆนะครับใครจะไปตามถนนกันไม่มีนะ ผมว่ามาขึ้นตรงนี้เร็วกว่าว่ะเนี่ยมันจะเป็นทางตรงในแมปเนี่ยอันนี้น่าจะเร็วสุดละ ถึงแล้วครับทุกคนที่โพเนี่ยทางลัดผมแป๊บเดียวมาถึงนะครับไม่ต้องไปขับอ้อมตรงนี้นะครับจะเป็นจุดโพไข่นะครับตรงนู้นก็เป็นนมตรงนู้นก็เป็นกล้วยนะครับโอเคเนาะผมจะโพไข่ก่อนแล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้ดีแล้วก็รอไปอีกยาวๆเลยนะครับ
Two thousand years later.
โอเคเมื่อกี้เพิ่งโพไข่เสร็จนะครับต่อไปเราก็จะมาโพกล้วยเอ้ยไม่ใช่กล้วยดี นมวัวนะครับอุ้ยเชี่ยมือ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ละ แล้วพอโพนมวัวเสร็จเนี่ยก็จะไปโพตรงนั้นนะครับเอ่อโพกล้วยนะเดี๋ยวโพให้เสร็จทุกอย่างครับแล้วเราก็จะเอาไปขายกันซึ่งกล้วยกับไข่เนี่ยเราสามารถเอาไปขายให้หมอได้นะครับแล้วผมจะไปขายที่นี่รวดเดียวเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะไม่รู้ว่าราคาไหนมันดีกว่ากันนะเดี๋ยวต้องลองไปดูอะเพราะเมื่อวานเนี่ยราคากล้วยไข่มันขึ้นนะครับขึ้นน่าจะน่าจะเฉพาะเมื่อวานแหละมั้งถ้าราคามันตกผมก็จะไปขายให้หมอนะครับสำหรับกล้วยไข่นมเนี่ยเราขายให้หมอไม่ได้นะหมอไม่รู้ว่าจะรับซื้อหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีนึงนะครับโอ้ยเสร็จแล้วครับทุกคนจะบ้าตายโอ้โหมืดจัดเลยอันนี้ก็เวลาห้าทุ่มละใช้เวลาพอไปก็โอ้โหเยอะอยู่น่าจะรวมๆกันทั้งหมดน่าจะครึ่งชั่วโมงเนาะถ้ารวมเอาไปขายด้วยเนี่ยไปครับทุกคนน้ำมันก็จะหมดอาหารก็ไม่มีเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้ออาหารกับเชฟอีกนะครับซื้ออาหารแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็มาฟาร์มอีกโอ้โหชีวิต นี่นะครับมันจะน่าเบื่อตรงไหนถ้าเราไม่ทำเราก็อดตายนะเออแต่ทำในเกมแล้วเมื่อไหร่จะทำในชีวิตจริงสักทีอยู่เนี่ยฮะ <laughs> เราต้องขับรถไปไกลอีกนะครับทุกคนดูขับมาตรงนี้เลยอะตรงลงไปเลย
เตรียมพร้อมที่จะออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อนเวลาด้วยค่ะ
เซิร์ฟจะรี <laughs> โอ้ย เชฟน่าจะปิดร้านก่อนก่อนจะรีอ่ะเออมันอยู่ใกล้เชฟพอดีเลยว่ะเดี๋ยวไปซื้อแล้วกันนี่แหละไม่มีใครอยู่เลย โอ้ย เข้าไปซื้ออาหารก่อนครับซื้ออาหารก่อนไหนๆเราก็มาแล้วจะได้ไม่ต้องมาอีกผมจะซื้อเนื้อย่างแล้วกันนะครับเรามีเอาห้าอันก่อนแล้วกันเจ็ดพันห้าโอ้ยเงินไม่พอมีเงินเท่าไหร่วะในตัวมีอยู่ห้าพันเอาแค่สามอันก่อนแล้วกันกินก่อนพอได้แก้หิวนะครับแล้วก็ไปขายกันเลยนะทุกคน นี่ถึงแล้วข้างหน้านี่แหละดูดิราคามันลดหรือยังราคาขายได้ประมาณ แปดพัน เฮ้ยมันก็แพงอยู่นะอันนี้ล่ะกล้วยได้ เจ็ดพันเก้าร้อย อันนี้ล่ะ แปดพัน เออเป็น หมื่นหกพัน เอ้าถ้าไปขายให้หมอก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อันนี้มันก็ได้ดีกว่าไม่ใช่เหรอวะอ่ะขายนมอีกน่าจะได้ประมาณ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ไปขายให้หมอแล้วมันถูกกว่าวะหรือว่าตอนนี้ราคามันยังขึ้นอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนขายหมอได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะโอเคนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวรอประเทศรีก่อนเดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกทีนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับลบหน่อยลบหน่อยขอเวลาเดี๋ยวให้ที่สปอนเซอร์ร้านคอมดีๆบริการหลังการขายโคตรดีมีคอมให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนถ้าใครสนใจร้านชื่อคอมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากฉันเธอ